สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะฮะ ก็ท่องเที่ยวไปในโลกโซเชียลแล้วก็เห็นว่า ต่อไปข้างหน้านะครับ เรา ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนปริญญาตรี หรือไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องมีวุฒิการศึกษา นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำงานแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ นะครับ คือไอในความคิดแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นในประเทศไทยก็ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยนี่มีใบประกอบนู่นนี่นั่นอะไรเยอะมากนะฮะไม่เหมือนต่างประเทศ ถ้าต่างประเทศนะครับ เขาเน้นประสบการณ์โอเคอันนี้ผมไม่เถียง นะฮะแต่ก็ต้องมีใบรับรองการผ่านงานมานะครับ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยคิดว่าเอ้ยกูไม่ต้องเรียนกูก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตได้โอเคครับมันก็มี นะฮะมันก็มีในส่วนหนึ่งแต่มันไม่ได้เยอะ บอกเลยว่ามันไม่ได้เยอะใครปังก็ปัง ใครไม่ปังก็พังไป นะครับ นะ เพราะฉะนั้นในประเทศนี้ ยังมีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้วุฒิการศึกษา นะครับในการที่จะเข้าสมัครงาน อันนี้เป็นเรื่องจริงที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ พูดให้ฟังเพื่อฝากไว้ให้คิด จะไม่เรียนก็ได้ไม่มีใครบังคับใครแล้วครับทุกวันนี้ นะฮะ แต่ จะพูดว่าบังคับก็ไม่ได้เพราะมันมีพรบการศึกษาภาคบังคับอยู่ นะครับอย่างน้อยคนไทยในประเทศต้องเรียนให้จบการศึกษาภาคบังคับก็คือม.3 ถ้าไม่เรียน ผู้ปกครอง หรือคนที่ดูแล มีความผิดตามประมวลกฎหมาย นะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ